เกมคณะราษฎรที่มีการเคลื่อนไหวนะครับสุดท้าย จะกลายเป็นทรราชสุดท้ายไม่หนีก็ติดคุกวันนี้คงเห็นชัดเจนบางส่วนหนี และบางส่วนกำลังติดคุกแต่ ใครที่หนี อาจารย์คนประกันตัวนายประกันจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงมีคนถามกับผมว่าตกลงยังไงกันแน่ หากแกนนำ 3 นิ้วนะไม่ว่าจะเป็นไม้รุ้งเพนกวิน หลบหนีออกจากประเทศไทยไปยังต่างประเทศและก็บางคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเพนกวินไม่ว่าจะเป็นไม้ก็ถูกออกหมายจับขณะที่ข่าวลือก็เกิดขึ้นว่ารุ้งก็กำลังหนีด้วยเช่นกัน
รื่องยืนยันสัจธรรม อันสำคัญยิ่งของกระบวนการประชาธิปไตยในทุกประเทศ นั่นคือ ซี่กรง อาจขังดวงดาวได้แต่ไม่อาจขังแสงดาวได้ แม้คุณจะจับดวงดาวเข้าไปในกรงขังสักกี่ดวง ดวงดาวอีกทั้งกาแล็กซี่ จะปรากฏ บนฟากฟ้าทั่วฟ้าทั่วน่านฟ้าไทย โดยส่วนตัวผมและผมเชื่อว่าทุกๆคนก็คิดเหมือนกับผมรู้สึกเหมือนกับผม ผมขอปฏิญาณต่อทุกคนณตรงนี้ ว่า หัวใจของเรา ยังคงมีศรัทธามั่นต่อสถาบันประชาชน สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ได้พัดโชยมา ทั่วโลกและบัดนี้ได้ถึงประเทศไทยเป็นที่ประจักษ์ พี่น้อง สายลมนี้ จะหอบเอาดอกไม้แห่งอุดมการณ์ให้เบ่งบานไปทั่ ทั้งแผ่นดิน
เองนะครับ บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคง นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว บุคคลเหล่านี้นั้นมากกว่านะครับ ที่สมควรโดนคดีตั้งแต่รัฐประหารมานะครับ
วางเลยวางเลยวาง
เราก็ขอสาปส่งบุคคลเหล่านี้นะฮะให้ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ก็การมารับทราบข้อกล่าวหาของผมในวันนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นการต่อสู้อีกขั้นหนึ่งนะครับของนักสู้นะครับ ที่ไม่ว่า ใครก็ตามที่เห็นต่างมักจะโดนแบบนี้ตลอดเวลาพวกเรารับรู้กันได้นะครับ ว่ามันคืออำนาจที่มันเป็นอำนาจมืดนะครับ เราจึงรู้สึกว่า สิ่งที่เราออกมาเรียกร้องในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามข้อหรือสิบข้อในเรื่องของสถาบันเองก็ตามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันควรเปลี่ยนทุกหมวดทุกมาตรานะครับ ในการที่จะแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชัยชนะของพวกเรานะครับ จะสำเร็จได้โดยเร็วที่สุดครับผม
การหนีของเพนกวิน และก็การหนีของไม้นะครับแล้วก็มีการออกหมายจับคงเป็นคำตอบ นะครับว่าสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทำโดยเฉพาะการใส่ร้ายป้ายสีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกิดขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้ามปีสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร นะครับก็คงเห็นชัดเจนว่าเขาได้ทำผิดหรือไม่หลังจากที่อานนท์นำพาแกนนำ ม็อบ 3 นิ้ว นะครับปรากฏว่าติดคุกติดตารางตั้งแต่ติดคุกไปนะฮะ ก็จนถึงขณะนี้ยังไม่รับการปล่อยตัวถึงแม้ว่ามีความพยายามหลายต่อหลายครั้งนะครับซึ่งอานนท์นำพานั้นเป็นทนายความนะครับพยายามที่จะแสดงตัวเองบอกว่าจะไปว่าความบอกว่าจะไม่หลบหนีก่อนหน้านั้นศาลก็ให้การประกันตัวแล้วประกันตัวอีกและก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกจนถึงปัจจุบันสุดท้ายติดคุกติดตาราง คำถามที่น่าสนใจคือ นะฮะ ไม้ เพนกวิน นะฮะหลบหนีถ้ารุ้งสมมุติหลบหนีอีกใครจะเป็นคนรับผิดชอบ นะคนที่เอาเงินไปประกันนะต้องรับผิดชอบ นะครับส่วน เพนกวินหรือรุ้งนะครับอาจารย์คนไหนมหาวิมหาวิทยาลัยไหน นะครับที่อ้างว่า เพนกวินกับรุ้งจะกลับมาเรียนหนังสือนะครับก่อนหน้านั้นถูกจับปล่อยจับปล่อยจับปล่อย มาหลายรอบและถูกสาวผู้บงการ แล้วก็อ้างว่าเพนกวินนั้นจะเรียนหนังสือ แต่พอเพนกวินหนีไปปุ๊บ ปฏิเสธไม่ได้นะครับส่วนไม้เนี่ย นะหนีไปปุ๊บก็ศาลก็ริบ นะฮะเงินประกันแล้วก็สั่งปรับนายประกันนะครับส่วนเพนกวิน อ้างว่าจะไปเรียนหนังสืออาจารย์เป็นคนรับรอง แล้วก็ได้รับการประกันตัวไป ถ้าสสคนใดให้การประกันตัว อาจารย์คนใดให้การรับรองการประกันตัวศาลก็จำเป็นจะต้องสั่งปรับบุคคลเหล่านั้น อาจารย์ต่างๆฮะที่ให้การรับรองนะฮะ ว่าเพนกวินจะไม่หนีแล้วสุดท้ายถูกออกหมายจับ นะครับหลบหนี อาจารย์เหล่านั้นนะฮะศาลก็จะสั่งปรับด้วยและแน่นอนฮะจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน ในระดับมหาวิทยาลัย นะครับ เงินเดือนนะฮะที่ได้จากการเป็นข้าราชการครูหรืออาจารย์เนี่ย จะต้องถูกหักนะฮะหรือบางส่วนก็ต้องถูกปรับโดยศาลนะครับส่วนผู้บงการตอนนี้นะฮะยังคงลอยนวลอยู่ลอยหน้าลอยตาอยู่ นะฮะไม่สนใจไม่ให้การช่วยเหลือใดๆกับคนกลุ่มนี้ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาว่าพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเกี่ยวข้อง กับม็อบราษฎรม็อบสามนิ้วนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหายหัวหมดเลยนักการเมืองพรรคการเมืองที่ให้การยุยงปลุกปั่นนิสิตนักศึกษาซึ่งตอนนี้นิสิตนักศึกษาเหล่านั้นนะฮะไม่หนีก็ต้องติดคุกคุณสวนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนมาตลอด นะครับ ว่า เกมคณะราษฎรที่มีการเคลื่อนไหวนะครับสุดท้าย จะกลายเป็นทรราชสุดท้ายไม่หนีก็ติดคุกวันนี้คงเห็นชัดเจนบางส่วนหนี และบางส่วนกำลังติดคุกแต่ ใครที่หนี อาจารย์คนประกันตัวนายประกันจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป